ดังนั้นคนโบราณก็จะบอกว่าคนเกิดวันจันทร์ก็เหมือนได้รับพรจากพระพุทธเจ้าเป็นปางประทานพร ปางวันอังคารนะคะ คนเกิดวันอังคารจะเป็นคนขี้เกียจ คนขี้เกียจนะ แต่จะเป็นคนที่เกิดในตระกูลที่คนมีเงินมีทอง คือพ่อแม่เป็นคนมีเงินมีทอง ฉันก็เลยสบายสบาย ฉันจะทำงานฉันก็ได้กิน ไม่ทำงานฉันก็ได้กิน ดังนั้นคนโบราณจึงเลยว่า คนเกิดวันอังคารนั้น อย่านอนหลับทับสิทธิ์ แม้แต่เกิดมาเป็นคนมีบุญมีวาสนามีบารมีก็ตาม เกิดมาอยู่ในตระกูลคนสวยคนรวยก็ตาม แต่ก็ควรที่จะมีสติ ดังนั้น จึงควรกราบไหว้บูชาพระพุทธรูปปางนอน คือนอนตะแคงขวานอนอย่างมีสตินั่นเองนะคะ คนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธนั้นเป็นคนที่อับเฉา โง่ ขี้เกียจนะคะ แล้วก็เกิดในตระกูลที่ไม่ค่อยมีตังค์สักเท่าไหร่ คนเกิดวัน <laughs> ฉลาดมากเลยใช่ไหมลูกนะ คนเกิดวันพุธเขาบอกว่าเป็นคนโง่นะลูกนะ เราหัวสมองไม่ทันเขานะ มีแต่คนเข้ามาหลอกเรานะลูกนะ แล้วก็เป็นคนขี้เกียจ เขาว่างั้นนะ คนโบราณเขาว่ามาแบบนั้นนะ เธอรู้ไหม ดังนั้นคนเกิดวันพุธเขาจึงให้เอาถือแบบอย่างของพระพุทธเจ้าก็คือ ขนาดเป็นพระพุทธเจ้าแล้วยังต้องบิณฑบาตเลย ขนาดเป็นพระพุทธเจ้าแล้วยังต้องทำงานเลย เห็นไหมคะ ดังนั้นเมื่อใครเกิดวันพุธอย่าอายทำ